ครับ สวัสดีครับ เฮ็ดหยังน้อมื้อนี้
จ้า สวัสดีจ้าเฮ็ดบั้งข้าวหลาม
ยายพลพาพี่น้องมาเฮ็ดบั้งข้าวหลามครับ ข้าวหลามสูตรยายพลได้ไม้มาเฮ็ดครับ นี่ไม้เป็นไม้หยังนี่แม่
ไม่เปาะ
ไม้เปาะครับนี่มันจะไม่เยื่อข้างในครับ
เกี่ยมันอยู่ทางใน
ข้าวหลามสูตรยายพลครับ สูตรนี้เฮ็ดไปลงตลาดก็ได้ครับ
<laughs>
เราเฮ็ดประจำเนาะ ทีนี้ข้าวอันนี้เป็น
เฮ็ดบ่ได้ล่ะเดี๋ยวนี้เราแต่สิเฮ็ดนี่ล่ะ
แม่นเป็นข้าวสาร
อืม
ข้าวสารข้าวมาเรา
ข้าวหลามข้าวใหม่เดะนี่หอมหอมข้าวใหม่
ข้าวหลามข้าวไหม้ครับ ข้าวหลามข้าวไหม้ว่าซั้น
ก็บ่ให้เต็ม
วัตถุดิบมีหยังแหน่นี่
ก็มีแต่ไม้นี่กับข้าวหม่ากับน้ำกะทิ
มีไม้ มีไม้ ข้าวม่าแล้วก็น้ำกะทิครับ อัน
อืม
นี้เฮ็ดให้ใส่ขวดไว้แล้วมันจั่งกรอกง่าย
อืม
นี่เป็นน้ำกะทิครับ อันนี้ เฮ็ดแล้วเรียบร้อย
ให้แล้วก็ไปนึ่ง
เตรียมไว้แล้วเรียบร้อย ให้แล้วก็นึ่งครับ มาเบิ่งยายพลให้บั้งข้าวหลามครับมื้อนี้
<laughs>
เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อครับ
บ่เห็นพี่เห็นน้องโดนแล้วเนาะ
ฝากพี่น้อง กดไลก์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ครับ ข้าวใหม่ว่าติมันแต่อ่อนงามเป็นตาหอมเนาะ
อืม
หอมข้าวใหม่
ข้าวใหม่เฮ็ด มันจั่งสุกไว
ฮ่ายไปเรื่อยๆครับ
อืม
เห็นบ่ฮ่ายคราวเดียวก็ได้ล่ะ
นึ่งก็บ่โดนดอก
สี่ห้าบั้ง แบบหนึ่งอันนี
บ่ซั้นยายพลสิเฮ็ดไปตลาดได้หลายบ่เนาะ
้สูตรหนึ่งเนาะ
อืม อันนี้สินึ่งใส่หวด
ข้าวหลามสูต รหนึ่งครับ เบิ่งยายพลฮ่ายข้าวหลามไปเรื่อยๆ คราวเดียวครับ หวดหนึ่งบ่แม่นรึสองหวดได้สองหวดบ่นี่
สองหวด ก็มันก็บ่เปลียงข้าวกะด้อเดะล่ะ
เบิ่งวิธีการฮ่ายเลาใช้หางช้อน
เอาหางต้อนให้ลงเหี่ยก็อย่ามันเถาะ <laughs> ส่ำนี้พอดี คันเอาเต็มหลายมันสวดออกจากบั้ง บั้งน้อยน้อยส่ำนี้ล่ะ ทุบเปาะทุบเปาะกินโลด
แม่นครับ เบิ่งข้าวหลามเลาขอกันน้อยน้อยสั้นสั้นเดะนี่ มีแต่ข้าวล้วนล้วน สามบั้งสามบั้งซาวถูก
ไปขายตลาดสามบั้ง20
โอ้
บาท
แม่น ถูกกว่าข้าวเหนียว อั่น เพิ่นเฮ็ดขาย ข้าวเหนียวเราก็ราคาสูงเนาะซุมื้อนี้ แต่ว่านี่เป็นข้าวใหม่พอดีครับ ข้าวเจ้าของ เฮ็ดเพื่อพี่เพื่อน้องได้กินนำ
ปันลูกปันหลานกิน
แม่น นี่ล่ะน้ำกะทิ น้ำกะทิเรา กะทิกับน้ำตาลเนาะ ผสมกัน
ก็เอาเกลือใส่จักหน่อย
หาเบิ่งตอนห่ายไปเรื่อยๆซะก่อนครับ ห่ายไปเรื่อยๆ แล้วก็เอาไปนึ่ง แล้วมาทุบซีมนำกันบัดนะ
หลามผู้ลางคนเพิ่นสิกวกปากมันเด้
จั่งใด
เพิ่นกวกปากมันบัดไห่ อันนี้บ่กวกจักเทื่อดอก ไห่เฮ็ดโลด ก็ไห่ง่ายๆเด้ล่ะ เกี่ยวข้าวอัน
ห่ายง่ายเนาะ
ข้าวอันนี้ขึ้นมา
สูตรไม้เปาะ หายากครับไม้เปาะ
เป็นขี้ตายเบิด
แม่น มันต้องมีแบบเป็นแหล่งเฉพาะ แต่ว่าไม้อย่างอื่นก็เฮ็ดได้เนาะ เฮ็ดแทนกันได้ ที่มันมีเยื่อ ไม้ไผ่บ้าน ไม้หยังเพิ่นก็เฮ็ดคือกัน เอามาใช้แทนกันได้ครับ ไม้ที่มีเยื่อ เยื่อไผ่ จะมีสูตรเผาเพิ่นก็เฮ็ดเนาะ ข้าวหลาม มีข้าวหลามสูตรเผา
สูตรเผาเพิ่นก็เติมน้ำกะทิเรื่อยๆ
แม่น แต่ว่าอันนี้
จั่งสุก
อันนี้เฮ็ดเทื่อเดียวเลยครับ เป็นสูตรนึ่ง สูตรนึ่งก็หอมเยื่อไผ่คือกัน แต่ว่าสูตรเผาสิหอมกว่าจักหน่อยหนึ่งเนาะ แล้วแต่ผู้มัก
ข้าวหลามอันนี้เผาบ่ได้
แม่น ไม้มันบาง
ไม้มันบาง
แม่น ไม้ เบิ่งแต่ขอ แต่ว่าถ้าไม้ไผ่บ้านมันสิป่องใหญ่
หนาปึด
แม่น หนาปึด อันนั้นเผาได้ครับ อันนี้เหมาะสำหรับสูตรนึ่งครับ อันนี้ ข้าวหลามอันนี้ เบิ่งเลาห่ายไปเรื่อยๆครับ
ก็สิพอดีล่ะกับข้าวอยู่นี่
ห่ายแล้วแล้วก็เอาลงหวดครับ เตรียมไปนึ่ง หวดนึ่งข้าวเฮานี่ล่ะ
ง่ายๆ ได้เฮ็ดบั้งข้าวหลาม
นี่
พี่น้องเอ้ย
ใส่หวดนึ่งข้าว เตรียมไปนึ่งข้างหม้อไว้แล้ว
ออกมาเพิ่นเป็นบั้งข้าวหลามซั้นเดะบัดนี้ <laughs>
นึ่งโดนบ่นี่แม่
ก็ข้าวสุกพู้นแหล้วจั่งเอาออก
กะว่าข้าวสุกเนาะเราก็เช็กเรื่อยๆ เช็กเบิ่งเรื่อยๆครับ ให้เต็มบ่นี่บ่เต็มเดะเนาะ
บ่ต้องเต็ม
บ่ต้องเต็ม เพื่อมันสุกมันสิข้าวมันก็สิไข่ขึ้นเนาะ
อืม
จัดเรียงให้สวยงาม
กะสินึ่งสองเที่ยมันจั่งบ่อันนี้ใส่อั่นแนวปิดนั่นแหม มันพอดีแนวปิดเรานั่นนะ
หนึ่งสองรอบบ่
อือ นึ่งสองยกออก เราเรียงใส่กะปิดนะ ดากหวดมันจ้อมเนาะ ดากหวดจ้อม
อันนี้เฮ็ดกินเราก็ใส่หวดนึ่งข้าว
อืม
แล้วแล้วบ่โอ้ยบางใหญ่แท้นะ
ก็ใส่หวดรุ่นเป็นหยัง
จั่งใส่หวดรุ่นก็ได้
เนาะ ย้านมันอั่นบ่พอดีหวดนึ่งข้าวเรา มันคือเรียงใส่ปิดเดะ
พอเฮ็ดแล้วแล้วก็ใส่น้ำหวานบ่บัดนี้
อืม
กรอกน้ำหวานพอดีน้ำหวานก็อันเดียวกันครับอันเดียวกันกับน้ำกะทิที่เฮ็ดไว้แต่ว่าเฮ็ดใส่นี่มันสิง่ายขึ้นจักหน่อย
อืม
ประหยัดเวลา กรอกลงไปครับ
จำแล้วส่ำกันกับเราหายน้ำใส่นั่นแหล้ว
ก็เช็กเบิ่งอันใดให้เต็มบ่นี่
บ่เต็มปานใดก็ได้ มันก็ปูมขึ้นมาคือเก่า
ครับ
มันบกลงคือเราหายน้ำใส่นี่ล่ะ
รอซิมครับวันนี้พอดีแพนด้ามาแต่โรงเรียนพอดี ไปซิม
<laughs>
เรียบร้อยก็ข้างหม้อครับบัดนี้ เต็มเบิดแล้วบ่ ให้เช็กซะก่อนโอ้พอดีอัน หวดละอันนี้เนาะ
อืม
หวดละอันพอดี
โอ้ โอ้
ล้น
อะไปใส่โลด บ่หนักปานใดตัวนี้
แล้วแล้วบ่
แล้วล่ะ
ขึ้นนึ่งได้เลยครับ ปิดไว้บัดนี้จั่งมาเบิ่ง ก็เช็กเบิ่งเรื่อยๆเนาะ
เช็กเบิ่งเรื่อยๆ
คือเรานึ่งข้าวเนาะประมาณก็คร่าวๆก็ประมาณจักเท่าใด30นาทีได้อยู่บ่
แต่คนบ่ทันได้ใส่ไฟปานใดเดะ
ตอนนี้ก็30นาทีผ่านไปครับ
เป็นจั่งใด
กะทิทันได้บกอยู่แม่ ท่ากะทิบกซะก่อนบ่ นี่
ข้าวมันคือบ่ขึ้นมา จักหน่อย
ท่าจักหน่อยก่อน
สุกแล้ว
30 นาที สุกแล้วครับ ส่วนหนึ่งกะทิก็อันนี้คือกะทิมันขึ้นมาเทิงๆซื่อครับเพราะว่าข้าวมันดันขึ้นมาครับ
อืม เพราะเวลาเราปรุงออกมันก็สิยุบลงกะทิ
แม่นกะทิก็สิยุบลงคือเก่าครับมาเดี๋ยวสิปรุงให้ดอกสิเอาออกไปซะก่อน
อืม
ออกใส่ไว้กะตาแล้วก็เอาสูตรใหม่ขึ้นนึ่งครับบัดนี้
อืม
เอามันบกอีหลีล่ะเพราะมันเซาอันนี้
เออมันเซาอันนั้นเด้
เพราะมันปูมซื่อมันร้อนแล้วมันปูมมัน
เออมันปูมออกซื่อๆน้ำหวานมันนั่น
กะทิมันปูม เจ้าคนก็สิเอาสูตรใหม่เข้าใส่ครับบัดนี้ จั่งมาซิมครับ
ให้มันเย็นซะก่อน
แม่นให้มันเย็นแล้วจั่งมาซิมมันนะ
อืม เฮ็ดข้าวหลามเฮ็ดง่ายๆเด้
ร้อนเติบอยู่เด้อนี่
มาแต่เฮ็ดให้ถูกสูตรมัน
ถูกสูตรก็แซ่บนั่นแหล้ว ได้แล้วหน้าตาข้าวหลามครับ
เฮ็ดทายทางพี่
หน้าตาข้าวหลามครับ เดี๋ยวยายพลก็สิเอาสูตรใหม่ขึ้นนึ่งเด้อครับบัดนี้ ได้แล้ว จังมาซีมครับจังมาซีมข้าวหลามนำกันบัดนี้ ใส่เย็นแล้วบ่ซุมนี่ เอ้ได้แล้วครับ ข้าวหลามสูตรยายพลครับได้แล้ว
เอาทายเรื่องอันนี้นะ
<laughs> มาซีมเบิ่งมาซีมลองซีมเบิ่งดูบัดนี้
ว้า ว ไหนไหนมาจิซิม
เอาซีมให้แหน่ สูตรใหม่ซีมมึงเป็นจั่งใด
อันนี้ ซุมสุกแล้วบ่ทันได้แกะแต่ว่าซุมนั้นนึ่งไว้อยู่แพนด้ามาซีม
เกลี้ยบ่อยากขาด
ว้าว
ข้าวใหม่เดะนี่ขนาดไร่ข้าวสารเดะนี่
เกลี้ยดีเนาะ
อืม
เป็นได แซ่บบ่
นิ่ม
แซ่บกว่าเก่ามันเข้าใหม่มันเลยนิ่ม
มาอยู่ ครับ ไม่ได้กินโดนนะเจ๊
พอดีแซ่บ
อืม
นี่หน้าตา
บ่ได้กินโดนแล้วข้าวหลาม
ข้าวหลาม <laughs> พอดีเลยครับมา
แต่ว่าอันแต่เก้าหวานกว่านี้อันนี้ไม่ค่อยหวานเท่าไหร่
อันนี้สูตรเฮ็ดกินเองไงแบบ
เออ
สูตรเฮ็ดกินเอง
เราก็
ใครอยู่อันนั้นมันหวานโพด
แม่นแม่น
แค่เฮ็ดไปขาย แซ่บกว่านี้
<laughs> แม่นจั่งใดก็ นี่ก็เป็นสูตรข้าวหลามสูตรยายพลครับจั่งใดก็
อืม
อืม
ฝากพี่น้องกดไลก์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจแหน่เด้อครับ
นี่ยังอันนี้ อุ่น อยากน้ำ
อืม มักบ่ล่ะพี่น้อง อยากนำยายพลบ่ข้าวหลามนี่
มีอันนี้น้ำค่ะ ว้าว
แซ่บอยู่เดะข้าวใหม่พร้อม
จั่งพ้อ จั่งพ้อกันใหม่ จั่งพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
อืม พี่น้องอยู่ดีมีแรงสุผู้สุคนเด้อ
ว้าว เอ้ามึงมัน
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
เอาซีมเลยซีมอีกเด้อซีมอีกเด้อ
สูตรเยพ่นนั่น เวียเนียนกะทิมันนั่นบ่ทันหวานนี่
ใส่เป็นจั่งใด
โอ้ยบ่ได้ ตัดนี่เลย
โอ้กินหมดบังบ่เอ้า
เอาว่ะ
อืม
นั่น
อืม
อืม
ให้ลูกน้องกินซอย
แซ่บบ่
อืม ครับ
อืม
อืม
<chuckles>